จะกดปุ่มขึ้นหรือลงจงครวญคิด ถ้ากดผิดชาติฉิบหายกลายเป็นผง สัญลักษณ์แสดงออกบอกตรงๆ ไม่ต้องงงขอคนไทยจงไตร่ตรอง ว่าพรรคไหนมีแนวทางก่อสร้างชาติ เชิดชูราชชูหลักชัยไทยทั้งผอง ว่าพรรคไหนที่อยากแหวกแหกครรลอง อยากแก้ไข หนึ่งหนึ่งสอง ตามต้องการ มองแต่ละนโยบายที่ขายฝัน ล้วนกระสัน สั่นคลอนราชฟาดทหาร มองแนวคิด ปิดสวิตช์ ปลิดบำนาญ หวังผลาญเงิน งบประมาณเพื่อการใด ใครสื่อถึงเรือนทรงไทยและไหว้กราบ ใครสื่อถึงคมหอกดาบเห็นภาพไหม ใครสื่อถึงไตรรงค์ธงชาติไทย ใครอยากเปลี่ยนประเทศไทยตามใจตน ผนึกกำลังรวมไทยสร้างชาติ กาสองสอง เลือกลุงตู่ให้อยู่ต่อ